ทรงชักชวนวิงวอนเหลือประมาณในความเพียรเพื่อกิจเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นผู้ประกอบด้วยพลญาณสิบอย่างและประกอบด้วยเวสารัชญาณสี่อย่าง จึงปฏิญญาตำแหน่งจอมโลกบรรลือสีหนาฏประกาศพรหมจักรในท่ามกลางบริษัททั้งหลายว่า รูปคืออย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดรูปคืออย่างนี้อย่างนี้ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งรูปคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ ด้วยอาการอย่างนี้ นี้ได้แก่ความที่เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ละถึงเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ละถึง เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้เป็นธรรมที่ทำให้ตื้นแล้วเปิดเผยแล้วประกาศแล้วมีส่วนขี้ริ้วอันเราเฉือนออกสิ้นแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในธรรมที่เรากล่าวไว้ดีแล้วอย่างนี้เป็นธรรมที่ทำให้ตื้นแล้วเปิดเผยแล้วประกาศแล้วมีส่วนขี้ริ้วอันเราเฉือนออกสิ้นแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นการสมควรแท้ที่กุลบุตรผู้บวชแล้วด้วยศรัทธาจะปรารภความเพียรด้วยการอธิษฐานจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเมื่อยังไม่รู้ถึงประโยชน์อันบุคคลจะรู้ได้ด้วยกำลังของบุรุษด้วยความเพียรของบุรุษด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้วจักหยุดความเพียรนั้นเสียเป็นไม่มีเลยดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้มีความเกียจคร้านเกลื่อนกลนไปด้วยธรรมที่เป็นบาปอกุศลทั้งหลายย่อมอยู่เป็นทุกข์และย่อมทำประโยชน์ตนอันใหญ่หลวงให้เสื่อมสิ้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วย่อมอยู่เป็นสุขสงัดแล้วจากธรรมที่เป็นบาปอกุศลทั้งหลายเป็นอยู่ด้วย และย่อมทำประโยชน์ตนอันใหญ่หลวงให้บริบูรณ์ด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลวนั้นย่อมมีไม่ได้ แต่ว่าการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศนั้นย่อมมีได้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้มีลักษณะน่าดื่มเหมือนมันทะทั้งพระศาสดาก็อยู่ที่นี่แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงปรารภความเพียรเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อเข้าถึงธรรมที่ยังไม่ได้เข้าถึงเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า ด้วยการกระทำอย่างนี้บรรพชาของเราทั้งหลายนี้จะเป็นบรรพชาไม่ต่ำทรามไม่เป็นหมัน แต่จะเป็นบรรพชามีผลมีกำไร อันหนึ่งเราทั้งหลายบริโภคจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัยเภสัชบริขารของชนทั้งหลายเหล่าใด การบริโภคทั้งหลายนั้นจักเป็นการบริโภคที่มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะว่าเมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ตนย่อมควรแท้ที่จะทำประโยชน์นั้นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หรือว่าเมื่อเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์เพื่อผู้อื่นย่อมควรแท้ที่จะทำประโยชน์นั้นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หรือว่าเมื่อเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ทั้งสองฝ่ายย่อมควรแท้ที่จะทำประโยชน์นั้นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ดังนี้แล